สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Business Owner ค่ะ รายการที่เราจะมาคุยกันสบายๆนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ ใครทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ พบกับดิฉันค่ะ ดรสุทธิลา หรือว่า ดรนุกกี้ค่ะ
ณัฐธงชัยจันทเขตครับ
วันนี้เราไปสัมภาษณ์ใครกันดี
บริษัทขายตรงน้องใหม่ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ครับผม
ได้ข่าวว่าผู้บริหารคนนี้นะคะ สดๆซิงๆเลยใช่ไหม
เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนสิงหาคมนี้เองครับผม
ถ้าอย่างนั้นนะคะ อดใจไว้ไม่ได้แล้วค่ะ Business Owner นะคะ ขอต้อนรับค่ะ คุณเทวัญดีใจงามนะคะ รองประธานกรรมการบริหารบริษัท คิว ยู Success จำกัดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณเทวัญคะ ช่วงนี้ยุ่งไหมคะ เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่
ก็ต้องบอกว่าพอสมควรเลยครับ เพราะว่ามีเรื่องให้ทำเยอะอยู่ครับครับ
ตอนนี้มารับตำแหน่งได้ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
หนึ่งสิงหาครับ
สดๆร้อนๆเลยนะคะ คราวนี้ขอรบกวนถามนิดนึงค่ะ เรื่องของหน้าที่อะค่ะ ว่าเราเข้ามาอยู่ใน คิว ยู เรามีหน้าที่ในการดูแลอะไรบ้างอะคะ
งานหลักของผมก็จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์การตลาดเรื่องของระบบในการสร้างและพัฒนานักธุรกิจทั้งออฟไลน์ออนไลน์เรื่องของภาพลักษณ์องค์กร
ค่ะ ค่ะ ในภาพรวมของเราเนี่ย เราเลือกจะทำเรื่องของการตลาดหรือว่าระบบหรืออะไรก่อนนะคะ
พร้อมกันครับ
พร้อมกันเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับ ไปพร้อมๆกันสองสาม
โหถ้างั้นเรียกว่ายุ่งมากแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ พอสมควรเลยครับพอสมควรแต่ว่าก็โครงมันดีอยู่แล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็บางอย่างก็เพิ่มเติมเข้าไปอะไร
ในฐานะที่คุณเทวัญอยู่ในวงการเครือข่ายมาอย่างยาวนานเนี่ยครับ จะช่วย support ให้ คิว ยู นี้ก้าวไปยังไงบ้างครับ
คือ คิว ยู จริงๆเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับในส่วนของผมเนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ผมจะมาเติมเต็มในส่วน part ของเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับระบบในการพัฒนาธุรกิจอันนี้ก็เป็นงานถนัดผมนะครับเราคุยกันว่าเครือข่ายเนี่ยจริงๆแล้วยุคปัจจุบันมันมีเรื่องออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องทีเนี้ยไอออนไลน์เนี่ยมันจะมีความเร็วแต่ว่าจะขาดเรื่องนึงคือความเสถียร stability ตัว speed เนี่ยออนไลน์มันให้ได้แต่ตัว stable เนี่ยเรายังทิ้งออฟไลน์ไม่ได้มันเป็นธุรกิจที่มันมีความละเอียดอ่อนนะครับแต่เราจะทำยังไงให้ คิว ยู มันมีความเสถียรวันนี้มันก็แข็งแรงระดับหนึ่งละแต่สิ่งที่เราจะทำกันก็คือเราเราจะสร้างให้มันมีความแข็งแรงมั่นคง
ก็คือให้เติบโตแบบยั่งยืนขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะให้ยั่งยืนแล้วก็มั่นคง
ยั่งยืนยั่งยืนถูกต้อง
กลยุทธ์ที่เราจะใช้อะค่ะสำหรับออฟไลน์ที่มาเสริมในความมั่นคงตัวนี้ค่ะ
ครับ
เราจะทำอย่างไรอะคะ
เป็นเรื่องระบบในการสร้างและพัฒนาสายเลือดนักธุรกิจเลือดใหม่และหรือรวมทั้งเลือดเก่าที่อาจจะแบบยังไม่ได้ถูกการหล่อหลอมมาระบบที่ผมจะ set up ขึ้นมามันจะเป็นการมาหล่อหลอมให้เป็นหนึ่งเดียวมีอุดมการณ์มีเจตนารมณ์ในการเติบโตไปด้วยกันในระยะยาวครับแล้วก็มีการส่งต่อองค์ความรู้ตั้งแต่ระดับ basic ขั้นกลาง intermediate แล้วก็ขั้น advanced นะครับแล้วก็มีการพัฒนาคนของเราอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนโดยระบบของเราเองพูดง่ายๆก็คือโรงเรียนสอนธุรกิจซึ่งเรายังทิ้งไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ทิ้งเรื่องออนไลน์ซึ่งวันนี้เราก็พัฒนาคู่กันผมเรียกว่า โอ ทู โอ นะครับ on to off off to on มันจะไปคู่กันเป็น parallel อย่างนี้ครับเราจะต้องเข้าใจว่าจะทำยังไงให้มัน merge เข้าหากันไปด้วยกันและโดยไม่ขัดไม่ขัดแย้งกันส่งเสริมซึ่งกันและกันอันนี้เราก็จะกลายเป็น โอ ทู โอ แล้วถ้าเราจับตัว
ค่ะ
O เนี่ยมาจับคู่กันนะวางขนานเนี่ยนะมันจะเป็น infinity ไป
โอ้
แบบยาวๆเลยเอาเป็นว่าคุณเป็นใครก็ช่างเดินเข้ามาไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเรื่องขายตรงไม่ได้เข้าใจอะไรทั้งสิ้นนะครับแบบขาวๆว่างๆเลยเนี่ยระบบเนี้ยจะผลักดันจนกระทั่งคุณกลายเป็นผู้นำที่เข้าใจเครือข่ายอย่างถูกต้องผมใช้คำนี้นะมี mindset ที่ถูกต้องมี concept ที่ถูกต้องในการทำธุรกิจจะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้สิ่งที่คุณเทวัญกำลังทำเหมือน back to basic สร้างพื้นฐาน
ใช่ ใช่
ให้คนที่ทำธุรกิจเนี่ยมีความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน
ฮะ
อยู่กับเราได้จริงทำจริงแล้วมันก็จะเติบโตแบบระยะยาว
ครับ พูดถึงประเด็นนี้ผมขออนุญาตพูดถึงบริษัทมันมีสอง type ใหญ่ๆแต่วันนี้ที่ คิว ยู เนี่ยบังเอิญบริษัท คิว ยู กลายเป็นบริษัทที่มีพื้นฐานที่ดีและมันมีเรื่องเทรนด์ของการทำเรื่องการตลาดเรื่องกลยุทธ์ต่างๆที่ค่อนข้างแรงมันก็เลยทำให้นักธุรกิจเนี่ย happy มีความเป็นกระแสอยู่ในนั้นด้วยผมจะทำให้ คิว ยู เป็นก็คือว่า มันได้ทั้ง speed ความเร็วนะฮะกระแสเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราทำแรงแต่ว่าผมจะมาเติมเต็มเรื่องของความแข็งแรงก็กลายให้เป็นบริษัท คิว ยู ที่มี character ทั้งสองแบบมีกระแสแล้วก็มีความเสถียรด้วย
จุดแข็งของ คิว ยู ในมุมมองของคุณเทวัญคืออะไรคะ
คิว ยู เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับก็คือวันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องชมผู้บริหารสองท่านนะฮะวันนี้ไม่ได้มาชวนแล้วไม่ยอมมา <laughs> เมื่อเมื่อหนึ่งสิงหาเนี่ยมาเริ่มงานเนี่ยคือครบสองปีพอดีฮะที่จุดแข็งเลย คิว ยู คือประธานบริษัทบอกว่าที่เราต้องการทำสินค้าที่ดีเนี่ยให้กับผู้บริโภคจริงๆไม่เอาสินค้าประเภทแบบ motivate เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยความยั่งยืนของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนมันคือการขายสินค้าและบริการทีเนี้ย value หรือคุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่ตัว product ลูกค้าได้กินได้ใช้ได้บริโภคสินค้าเขา happy นี่คือจุดแข็งอันหนึ่งเลยนะครับประการต่อมาเนี่ย เอ็ม ดี เป็นคนที่เก่งเรื่องกลยุทธ์การตลาดเรื่องของโปรโมชั่นการสร้างโปรโมชั่นที่มีความโดดเด่นแล้วก็ทำให้นักธุรกิจสามารถได้พิชิตโปรโมชั่นโปรโมชั่นมันจะมีสองแบบนะฮะ คิว ยู เนี่ยเป็นโปรโมชั่นที่ทำจริงได้ทุกคนอย่างตอนนี้ก็มีการแจกรถสองร้อยคันอะไรอย่างเงี้ยผมมาดูเงื่อนไขเออเข้าท่าเข้าใจคิดนะผมมาทำเรื่องระบบองค์ประกอบสามจุดเนี่ยมันทำให้องค์กรเราแข็งแรงแล้วผมก็มีเรื่องกลยุทธ์การตลาดมีเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่ตัวเองก็มีความเข้าใจในระดับที่สามสิบปีผมก็ว่ามันก็มากพอสมควรนะแต่ของ คิว ยู ก็ถือว่าตอบโจทย์นะมันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายถ้าพูดถึงเรื่องแผนการตลาดของเรานะ register เข้าระบบฟรีไม่ได้เก็บเงินมันก็เลยสอดคล้องกับยุคสมัยอย่างโควิดอย่างเงี้ยนะครับทันทีที่เริ่มต้นคุณไม่ต้องควักตังค์ก็เข้าโครงสร้างมาได้จากนั้นก็ซื้อสินค้าเพื่อสะสมพอครบตามแต้มหรือเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ยก็จะเริ่มมีสถานะเป็นนักธุรกิจอันนี้มันก็เลยเปิดกว้างทุกกลุ่มเลยกินใช้แล้วก็กลายมาเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยดีแล้วก็บอกต่อมันมีความเป็นธรรมชาติอยู่ในนั้นด้วยอ้าว
จากเดิมที่ คิว ยู มีเรื่องของ Product กับเรื่องของโปรโมชั่น
ใช่
ตอนนี้พอคุณเทวัญเข้ามาเนี่ยแข็งแกร่งในเรื่องของระบบที่จะมาสร้างพื้นฐานให้มั่นคงเสริมทับเข้าไปอีก
ถูกต้องครับ
แล้วตอนนี้เราวางกลยุทธ์ยังไงที่จะก้าวให้ถึงเป้าหมาย หนึ่งพัน ล้านที่เราวางไว้อะครับ
ตอนนี้ผมมีการคุยกับ partner ธุรกิจเราอีกท่านหนึ่งครับที่เชี่ยวชาญด้านออนไลน์เรากำลังจะมาวางแพลตฟอร์มแล้วก็ channel ของมันที่ให้เชื่อมโยงกับออฟไลน์ได้ด้วยบางเรื่องเรื่องออฟไลน์ก็ต้องยอมรับว่า วันนี้เราทิ้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรองรับกลุ่มตลาดรุ่นใหม่ๆด้วย มันก็จะไปคู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องออนไลน์เนี่ยเอาจริงๆ แล้วตอนนี้ก็มีนักธุรกิจเราส่วนหนึ่งที่ทำอยู่แล้วนะครับ เขาสามารถที่จะยิง ad โฆษณา มีการทำนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยก็มีผลลัพธ์เกิดขึ้น จากเดิมที่ช่วงโควิดหนักๆเลยเนี่ยรายได้ตกไปเหลือหลักพันแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นมาระดับครึ่งล้านต่อเดือนในเวลาประมาณ สาม เดือน อย่างที่บอกตอนต้นว่าออนไลน์เนี่ยถ้าทำเป็นทำถูกต้องเข้าใจมันจริงๆนะครับวาง process ถูกต้องมันได้แน่นอนครับ volume ไอตัวพันล้านเรามีเจตนารมณ์หนึ่งนะครับ Your success is our mission หมายความว่าคือความสำเร็จของนักธุรกิจเนี่ยมันคือพันธกิจ ผมมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรยากสำหรับผมว่าเดือนละร้อยล้าน ปีละพันสองร้อยล้านก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไร
กำลังจะถามว่าการตั้งเป้า หนึ่งพัน ล้านเนี่ยเป็นเรื่องยากสำหรับยุคนี้ไหมคะ
No ผมไม่ได้มีความรู้สึกตัวอะไรมากครับ
ไม่ คิดว่าเราน่าจะแบบว่าสามารถพา คิว ยู ไปถึงแน่นอน
แน่นอนครับมันมีอยู่ในหัวหมดเลยอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ตรงนี้มันทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และจุดแข็งมันเยอะมาก โปรโมชั่น คิว ยู ผมบอกเลยว่าเห็นครั้งแรกผมยังตกใจ โอ้โห ให้กันอย่างนี้เลยเหรอท่านประธานกับ เอ็ม ดี บอกว่าเจตนารมณ์เราต้องการให้เขาโต แล้วเราไปโตร่วมกันกับเขาในตอนหลัง คือให้ก่อนที่จะได้ ผมบอกโอเค ถ้าอย่างนี้ทำงานด้วยกันได้ เพราะว่าถ้าเคี่ยวมากๆ เราไม่ไม่มีอะไรให้นักธุรกิจเลย ยุคนี้มันจำเป็นต้องแข่งขันนะครับ เพราะว่าเครือข่ายมันเยอะมาก ถ้าเราทำงานแบบฉันอิ่มคนเดียวพวกเธอแล้วแต่ละกันอะไรเงี้ยผมว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้จริงๆครับด้วยสิ่งที่เรามีเนี่ยพอทุกอย่าง set up แล้วเดินผมว่าไปได้สบายมากครับ
อยากให้ฝากสั้นๆค่ะ ถึงคนที่กำลังมองหาโอกาสอยู่ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในธุรกิจขายตรงเนี่ยมีทั้งโต มีทั้งคงตัว และก็มีทั้งที่ปิดไปบ้าง
ใช่ ถูก
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่มองหาโอกาสอยู่เรื่อยๆอยากให้คุณเทวัญฝากค่ะว่าทำไมถึงต้องเป็น
ครับ
คิว ยู
โอเคถ้าฟังมาทั้งหมดก็จะรู้ว่าต้อง คิว ยู แต่ว่าผมจะสรุปงี้คือบริษัทเครือข่ายมันเกิดขึ้นเยอะจริงนะครับอันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าปูมหลังของผู้บริหารนี่เป็นงานไหมเวลาจะนั่งเครื่องบินเนี่ยมันก็ต้องดูว่ากัปตันเครื่องบินเคยขับเครื่องบินมาก่อนไหมวันนี้ คิว ยู เนี่ยโอเคในตัวผมเนี่ยก็สามสิบปีผลงานในอดีตก็มีให้เห็นอยู่ เอ็ม ดี ประสบการณ์สูงมากนะสามสิบปีอยู่เบื้องหลังบริษัทขายตรงเป็นคนที่ผลักดันกลยุทธ์เรื่องโปรโมชั่นออกมาเนี่ยจากบริษัทที่พื้นฐานมันประมาณคล้ายๆอย่างอย่าง คิว ยู เนี่ยปีละพันล้านสบายมากสามปี สี่พัน ล้านท่านประธานเองมีความเข้าใจแล้วก็ดูแลร่วมกันเนี่ยแล้วก็ดูแลเรื่องของ Product Product ที่มีมูลค่ามีคุณค่าในตัวมันอย่างที่ยืนยันตอนแรกว่าถ้าถอดแผนออกลูกค้าต้องไปต่อได้ คิว ยู ในส่วนผู้บริหารเนี่ยผมว่าประสบการณ์ถึงเรื่องแผนการตลาดเนี่ยเราใส่อะไรไว้เยอะพอสมควรตอบโจทย์ทุกกลุ่มแต่สุดท้ายผมกำลังมองว่าเรื่องของระบบในการสร้างธุรกิจเนี่ยมันสำคัญนะคือวันนี้จินตนาการว่าถ้าท่านอยากจะทำธุรกิจแบบ long run ระยะยาวเป็น long term business มันมีปัจจัยอะไรบ้าง คิว ยู มีครบเลยทั้งสอง channel ออนไลน์ออฟไลน์คุณแค่พาตัวเองเข้ามาส่งทีมงานเข้าเรียนรู้ตามระบบจบเลย timing ได้เลยสองปีพอดีครับไม่เร็วไปไม่ช้าไปมาเร็วกว่านี้เหนื่อยครับมาช้ากว่านี้ไม่ทันแล้วประมาณนี้ครับสองปีเนี่ยกำลังสวยเลยจังหวะเนี้ยฝาก คิว ยู ด้วยนะครับ timing มันได้จังหวะเวลามันได้ทุกอย่างได้หมดเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกัน
ต้องขอบคุณคุณเทวัญมากนะคะ
ครับผมเช่นกันครับ
ที่สละเวลามาคุยกับเรานะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณเช่นกัน
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับที่ยังนึกถึงสวัสดีครับ